ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปสมรักคำสิงห์เปิดใจหลังถูกแจ้งความกระทำอนาจารเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี พร้อมเผยเหตุการณ์ในโรงแรม กลายเป็นเรื่องราวใหญ่และเป็นที่พูดถึงอย่างมาในโลกอินเทอร์เน็ต จากกรณีที่มีเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี เข้าแจ้งความกับสภ.เมืองขอนแก่นถูกนักมวยชื่อดังเหรียญทองโอลิมปิก กระทำการอนาจารและลวนลามในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง กระทั่งมีผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยัง สมรักคำสิงห์เจ้าตัวได้ทำการปฏิเสธและยืนยันไม่ได้ทำอนาจารหญิงสาวแต่อย่างใด ตนเองก็ไม่ทราบว่าเธออายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งนี้สมรักได้ทำการแต่งตั้งทนายเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้ว แห่แชร์คลิปสมรักเปิดใจ ล่าสุดทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวก็ได้มีการเผยแพร่คลิปที่สมรักคำสิงห์ ออกมาเปิดใจยืนยันไม่ได้ข่มขืนใครพร้อมเล่าเหตุการณ์การคร่าวๆที่เกิดขึ้นในคลิปว่า หน้าตาอย่างผมจะไปข่มขืนคนไม่ได้ข่มขืนใครครับก็รอพิสูจน์กันนะครับว่าผมขืนขืนจริงไหม ผมเป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอนผมก็ไปเที่ยวของผม แล้วน้องเขาก็มาเที่ยวของเขาแล้วน้องเขาก็มายืนดื่มที่โต๊ะของผมขากลับเขาก็กลับพร้อมผม ผมไม่ได้กับน้องเขานะผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าอายุ สิบเจ็ด ปีผมมารู้ตอนที่อยู่ในห้อง และยังได้เผยเพิ่มเติมว่าคืนนั้นมีการหอมกอดและถอดเสื้อผ้าแต่ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน เพราะเมื่อถามฝ่ายหญิงว่าอายุเท่าไหร่ฝ่ายหญิงตอบว่าอายุ สิบเจ็ด เจ้าตัวก็สะดุ้งและรีบบอกว่า ไม่ได้ได้หนูนอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่ง จากนั้นก็นอนหลับไป แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายถ่ายรูปตนตอนหลับไว้และไปแจ้งความ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว